โดยปกติดีกว่า
สวัสดีค่ะ กินหมูกระทะด้วยกันจ้า น้ำองุ่นนะเนี่ย น้ำองุ่น
สดชื่น
คั้นเอง คั้นเอง อันนี้หม้อน้ำซุปนะคะ
น้ำซุปมาเติมดิ ว่าไม่เอาผักเหรอ
เอาเอาเดี๋ยวไปตักก่อนนะคะ เอาลืมเอาทัพพี
กะทิอะไร
ทัพพีตัก
ก็เอาน้ำสามไม่ต้องเอาน้ำให้ เป็นน้ำเลยเหรอ
ให้เขาบนเลย
ไม่ของเขา
เอาเหรอ
อะไรจะกินเยอะ
เอา นึกว่าเรียกมาเอา
ไม่เรียกมาเอาผัก ไปเติมผักใหม่
เอา เดี๋ยวขอย่าง เดี๋ยวขอเวลาย่างหมูก่อนนะคะ
เพราะว่าผักนี่มันสุกแล้วไงถ้าไม่กินผักก็จะเอาผักลงนะ
ตัดปิ้ง ไปท่า
เขาก็จะไปกินอย่างนี้
เอาก่อนอ่ะแล้วใครจะปิ้ง
ไม่เรียกอะ ก็มาดู
ตายแนว
อ๋อเก้าอี้หาย
เมื่อกี้ไปปิ้ง ไปปิ้งหมูมา
ไม่ก็รู้หมดใจเองสี่สิบ
อร่อย บรรยากาศดีไหมคะ ริมสระน้ำ ความสุขง่ายๆที่บ้าน
อันนี้เหรอ
อืมน้ำจิ้มเปรี้ยว
น้ำจิ้มอันนี้น้ำจิ้มหวานเหรอ
อืม น่าจะหวานมั้ง
อ๋ออ๋อที่ซื้อมาจากตลาดยี่ห้อนี้เหรอ
ไม่ซื้อใหม่นับครัวนภัส
อ๋อ ลองดูดิ
สามชั้นชิ้นโตๆไม่อ้วนหรอกเนาะ
ไม่อ้วน
ไม่อ้วน
น้อย
ไม่อ้วน ไม่อ้วน อืม
โอ้
อืมไฟกำลังดีปล่อยทิ้งไว้ก็ได้เดี๋ยวค่อยมาดู คงไม่เป็นไรหรอก
เดี๋ยวก็กลับไปพลิก
อืม
อืมอร่อย
น้ำจิ้มอร่อยไหม
อืม เปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยว
อืม ขนาดผสมหวานแล้วเนี่ย
ระวังแก้วหล่น ทำไมเอาหม้อน้ำซุปไปข้างกายเหรอ
<laughs> ไม่จะเลื่อนหม้อน้ำซุปเอาไว้ตรงนี้
อืม
แซ่บบอแซ่บบอ มาเด้อค่ะพี่น้องกินข้าวน้ำกันเด้อหมูกระทะจ้า
รอเหรอ หืมฝุ่น ควัน พัดลมพัดมา
มาค่ะมากินหมูกระทะกับเราสองคนสองสีพี่น้องปู้กับน้อยนะคะเดี๋ยวสงกรานต์พี่สาวกลับมาเดี๋ยวทำคลิปก็จะกลายเป็นคลิปสามสีพี่น้องเนาะ <laughs> น้ำองุ่นคั้นเองจ้า ปกติดื่มน้ำเป็นอูฐอยู่แล้วนะถ้าหน้า หน้าร้อนยิ่งดื่มน้ำเยอะ แซ่บปะคะ
สุดยอด
สุดเยี่ยมเยี่ยม อร่อยเยี่ยม เพิ่นว่า สามชั้นบ่อ้วนดอกเด้อค่ะ อ่ำ อืม กลัวเปิดพัดลมกลัว ทิชชู่ปลิวลงสระ ต้องถือไว้ ก็ไปทิ้งแล้วก็เอาใหม่ อืม อร่อยเด็ด สุดยอด เขาได้กดแมนดูเลขสิ
กด
เดี๋ยวไปคีบหมูก่อนนะคะเดี๋ยวมานะ อืม จวดจ้าจวดจ้าสุดยอดสุดยอดเนี่ยหมูกำลังดี ไม่ต้องปิ้งให้มันแห้งมากนะ จวดจ้าจวดจ้าโหน้อยก่อไฟสุดยอด
ขยะอย่างนั้นใช่หรอ
อืม อุ้ยโอ้ยโอ้ยร้อนร้อน กระเด็นใส่ อืมเอาเอา โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย อืม ฝากไว้ก่อน
เป็นไร
ร้อนกระเด็นใส่ โอ้ยโอ้ยเหมือนเหมือนเหมือนไฟมันออกมาทางนี้นะ
ก็ไปยืนฝั่งนู้นที่พัดลมมันเป่าหรือเปล่า
เออ ไม่อยากว่าจะฟ้องโง่นะพี่น้อง เราต้องไม่โง่เราฉลาด อ่ะ ตัวเองมากินก็ได้เดี๋ยวเขา ปิ้งไว้
แบบปิ้งไวน์เขาไปตัก
ผัดกันปิ้งผัดกันตัก
<coughs> นั่งอยู่หน้าเตามันร้อน
เอาช้อนให้หน่อย ช้อนช้อน ผสมกันไหมน้ำจิ้ม
อืม
มันบอ จะเข้ากันมัน
ไหนบ้าง
ชอบกินช้อนสั้นแบบบางๆไม่ชอบแบบหนาๆแบบตามมะลงมะลายเนี่ยไม่ค่อยชอบนะ นี่ก็ตา ซีเกิล ไม่ค่อยชอบชอบแบบบ้านๆบ้านนอกบ้านนอกแบบที่แถมอ่ะเดี๋ยวไปหาก่อน อุ๊ย
ระวัง
นี่ชอบแบบบางๆ น้ำจิ้มผสมกันเนาะของเราแล้วก็แบบซื้อมา จะได้พอดี แต่ของเราก็แซ่บนะ เปรี้ยวเผ็ด หมูหมักเองนะคะ หมักไว้สองวันละ ใส่ตู้เย็นไว้ อืม อืม เทน้ำหมักหมูใส่ไปใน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 หม้อในกระทะอาจจะอร่อย น้ำนัวจากไข่ หมูชิ้นโตๆน้ำจิ้มแซ่บๆน้ำจิ้มทำเองเปรี้ยวเผ็ดแซ่บมาจ้ามากินด้วยกันหมูทะหมูทะกับน้ำจิ้มโคตรแซ่บเวอร์ ฟ้าเริ่มมืดหน่อยๆแล้ว กี่โมงแล้วคะ สิบแปดจุดหนึ่งเก้า กินหมูสามชั้นไม่อ้วนหรอกนะ ใครบอกว่าอ้วน ไม่อ้วน เถียงเถียง ไม่อ้วน กินแล้วหุ่นดี
หรอ
อืม จริง กินแล้วหุ่นดี สวย กินแล้วสวย กินแล้วรวย น้องเน่งน้องเน่งน้องเน่ง สามชั้นเพื่อสุขภาพ ชโย อืม แซ่บแซ่บ เอาสเต็กมาแลกก็ไม่ยอม ไปกินเทปันยากิกับสามีนะคะ ที่โรงแรมหรูริมแม่น้ำเจ้าพระยา หัวหนึ่งสองพันบวกบวกบวก สู้หมูทะเราก็ไม่ได้ ประหยัดตังค์ด้วย ไม่หรูแต่แซ่บเวอร์ บรรยากาศก็ดีด้วยกินอยู่บ้านเราเองเนาะ อืม ที่กินครั้งที่แล้วกับน้อยไปซื้อหมูหมักในตลาดที่เขาขายที่ตลาดมาไม่อร่อยเนาะ
ไม่อร่อยสุดๆอืม
เออเหมือนใส่สารเคมีหมักด้วยสารเคมี ตอนเช้าหมูมันเหลือใช่ป่ะเอาไปต้มให้น้องหมา ให้น้องหมาแก๊งนรก
เป็นฟอง
อุ้ย ฟองฟอดฟอดฟอดล้นหม้อออกมาเลยอ่ะเหมือนสารอะไรก็ไม่รู้
สารหมักหมูนุ่มมั้ง
อืม มันนุ่มแบบไม่เป็นธรรมชาติเนาะ
อืม แค่หมักเนี่ยก็นุ่มอยู่แล้ว
อืม หมักด้วยเคี้ยว นี่ขนาดสันนอกเนี่ย ชรวบชรวบ อืม จับจับจับ เอฟ สิบหก มาอีกละ ฝึกบินตอนเย็น บ้านอยู่ใกล้กับกองบินยี่สิบเอ็ดนะคะแล้วก็อยู่ใกล้กับสนามบินด้วย เพราะนั้นเวลาขึ้นบินขึ้นลงก็ได้ยินบ้าง เพราะว่าแนวบินขึ้นลงแต่ละครั้ง take off กับ landing แต่ละครั้งบางทีแต่ละฤดูกาลมันไม่มันไม่เหมือนกันนะไม่เท่ากันคนละทิศทาง บางฤดูกาลก็จะได้ยินทุกวัน แต่บางฤดูกาลก็จะไม่ได้ยิน แต่ถ้าเป็นเครื่องบินรบ F สิบ F อะไรของเขาเนี่ย F สิบสี่ สิบหก อะไรของเขาเนี่ย จะได้ยินประจำเพราะมันอยู่ใกล้กว่า ส่วนมากเขาจะฝึกบินตอนช่วงกลางวันนะวันนี้อาจจะไปปฏิบัติภารกิจจากไหนก็ไม่รู้ อืม ครับครับ ความแซ่บไม่เคยปราณีใคร มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
เขาฝึกบินมั้ง
อืม เมื่อก่อนตอนเด็กๆก็ไม่เข้าใจนะทำไมต้องแบบบินฝึกบินบ่อยๆเสียงดังรำคาญอย่างเงี้ย บินวันหนึ่งอาทิตย์หนึ่งสองสามสองสามวันอะไรอย่างเงี้ย แต่พอโตมาแล้วถึงเพิ่งถึงเข้าใจนะว่า มันก็ต้องฝึกบินเนาะ เหมือนรถน่ะมันต้องได้รับการ maintenance เราก็จอดทิ้งไว้เฉยๆนานๆไม่ได้มันต้องเอารถไปวิ่งบ้างเหมือนรถยนต์ที่เราขับอ่ะเครื่องบินก็คงจะเหมือนกันเนาะก็ต้องเอาไปฝึกบินไปวอร์มเครื่อง อีกอย่างหนึ่งก็เป็นเรื่องของยุทธวิธีของเขาเขาต้องฝึก เผื่อเกิดอะไรฉุกเฉินเนาะ
แต่ช่วงนี้ก็ไม่ได้บินบ่อยมากเนาะ
อืม เมื่อก่อนอะบ่อยเนาะ
ทุกอาทิตย์น่ะ
เมื่อก่อนอาทิตย์หนึ่งสองสามวัน
อืม
อืม มีย่างอีกไหม
ไม่ย่างไปแล้วนะ
อืมเดี๋ยวขออนุญาตไปตักเพิ่มก่อน
สุกแล้วแหละมั้ง
อืม
เมื่อวานหนึ่งได้เข้ามาไหม
ไม่ได้ไม่ได้มา อ่าเดี๋ยวจะขออนุญาตกินถ้วยที่สองก่อนนะคะ ปูกับน้อยเดี๋ยวคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะคะ ขอให้เพื่อนๆนะรวยๆเฮงๆ คิดดีทำดีแล้วก็คิดบวกด้วยนะคะ จากเราสองคนพี่น้องนะคะ ปูและน้อย ต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เดินไปกดหน่อย